จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้เหลืออะไรไว้บ้าง หมู่บ้านร้างที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยชีวิตและความรุ่งเรือง ตอนนี้กลับเงียบสนิท แต่เสียงกระซิบและเงาที่มองไม่เห็นยังคงอยู่ คุณเคยสงสัยไหม อดีตที่ถูกลืมสามารถกลับมาหลอกหลอนเราได้จริงหรือ คืนนี้ เราจะพาคุณเข้าไปยังหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้าง ที่ซ่อนเรื่องราวโหดร้ายของนักล่าอาณานิคม และบทเรียนแห่งอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ ก้าวเข้ามา ถ้าคุณกล้าเผชิญหน้ากับความจริง และพร้อมรับรู้ว่า อดีตบางครั้ง ไม่เคยจากไปไหน คลิกดูเรื่องเล่าฉบับเต็ม แล้วมาค้นหาว่าจากนักล่าอาณานิคม วันนี้เหลืออะไรไว้บ้าง จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้เหลืออะไรไว้บ้าง แสงแดดส่องผ่านเงาไม้สูงใหญ่ พื้นป่าเต็มไปด้วยใบไม้แห้งที่กรอบและเสียงกรอบแกรบใต้เท้า เขาก้าวเข้าไปในหมู่บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้าง บ้านไม้บางหลังพังครืน หน้าต่างแตกกระจาย เหมือนสายตาของใครบางคนกำลังจ้องอยู่ ลมพัดเบาๆ พัดเสียงประตูไม้ที่แกว่งไปมา เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนเสียงของอดีต ทุกก้าวที่ย่างเข้าลึกไป กลิ่นฝุ่นเก่าและไม้เน่าเหม็นเข้าจมูก หัวใจเริ่มเต้นแรง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังสังเกตเขา ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว ภาพนักล่าอาณานิคมที่เคยเหยียบดินแดนนี้ ยึดครองทรัพยากรและผู้คน ทุกสิ่งเคยรุ่งเรืองในมือเขา แต่วันนี้เหลือเพียงเงาและความว่างเปล่า เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากมุมหนึ่ง เขาหยุดนิ่ง หันไปมอง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่เห็นเป็นเงาหรือตาของเขาเล่นตลก พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนมีสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังเคลื่อนไหว หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้น เหงื่อซึมตามขมับ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้บ้านไม้พัง เสียงเหมือนใครกำลังขูดอะไรบางอย่าง เขาอยากวิ่ง แต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึง และแล้ว สิ่งที่เขาเห็นทำให้ทุกลมหายใจหยุดนิ่ง สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเงาร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผิวหนังมอมแมม เหมือนถูกฝังในดินมานาน ดวงตาวาววับในความมืด มองเขาโดยไม่กระพริบ เสียงขูดยังคงดัง เหมือนมีใครกำลังพยายามออกมา ลมหายใจของเขาติดขัด ขาของเขาสั่นเกร็ง แต่ร่างกายไม่ยอมขยับ เขาพยายามถอยหลัง แต่กิ่งไม้และเศษซากไม้พังขวางทาง หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุอก ทุกความทรงจำของนักล่าอาณานิคมกลับเข้ามา ภาพความโลภ ภาพความโหดร้าย ภาพที่เขาเคยสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่น แล้วเสียงนั้นก็เปลี่ยน จากเสียงขูดกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย็นเยือก เหมือนวิญญาณทั้งหมดในหมู่บ้านนี้กำลังหัวเราะเขา เขารู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านร่าง ทุกเส้นขนลุกชัน เหมือนมือที่มองไม่เห็นลูบไล้หลังคอเขา ทันใดนั้น ร่างที่มองเห็นก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าเขา ยื่นมือออกมาช้าๆ สายตานั้นจับจ้องจนเขารู้สึกเหมือนทุกลมหายใจถูกดึงออก เขาพยายามร้อง แต่เสียงไม่ออก ร่างนั้นเข้าใกล้ และแล้ว เงาในความมืดหายวับไปทันที ความเงียบกลับคืนมา แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังติดอยู่ เขาหันกลับไปมองหมู่บ้าน และเห็นเพียงความว่างเปล่า บ้านไม้พังใบไม้แห้ง และร่องรอยอดีตที่ไม่มีใครแตะต้อง หัวใจเขายังเต้นแรง เขารู้ว่า จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้ เหลือเพียงความว่างเปล่า และผลกรรมที่ตามติดไปตลอด เขายืนอยู่กลางหมู่บ้านร้าง สายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพยายามพัดพาทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นให้หายไป แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังอยู่เต็มอก เขามองไปรอบๆ เห็นร่องรอยของชีวิตที่เคยรุ่งเรือง เครื่องมือเก่า ภาพวาดที่ลบเลือน และโครงกระดูกเล็กๆของสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงดังก้องในหัว เหมือนเตือนเขาว่า อดีตไม่เคยหายไป มันยังคงอยู่ในทุกก้าวที่เขาเหยียบ เขาพยายามก้าวออกจากหมู่บ้าน แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับดิน ทุกฝีเท้ากลายเป็นความทรงจำ ทุกลมหายใจกลายเป็นการชดใช้ เขาหันมองไปยังท้องฟ้า สีส้มของพระอาทิตย์ตกกระทบกับร่องรอยบ้านไม้พัง แสงสุดท้ายเหมือนส่องให้เห็นความจริง ความโลภความโหดร้าย และการทำลายล้างที่ผ่านมา เขารู้ทันที จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้ เหลือเพียงความว่างเปล่า และเสียงของอดีตที่ตามหลอกหลอนตลอดไป เขาเดินออกจากหมู่บ้าน แต่ภาพและเสียงนั้นยังติดอยู่ในใจ ไม่ใช่เพียงหมู่บ้านที่ถูกทำลาย แต่เป็นชีวิตของเขาเอง ที่ถูกสะกดไว้กับอดีต จนกว่าจะเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและยอมรับ และในความเงียบของค่ำคืน หมู่บ้านนั้นยังคงรอ รอผู้ที่กล้าเผชิญอดีต และเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อไม่ให้เรื่องเล่าแบบนี้เกิดซ้ำ เขาเดินออกจากหมู่บ้าน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ทุกเสียงลมทุกเงาไม้ ทุกเสียงกรอบแกรบใต้เท้า เหมือนกำลังสะท้อนอดีตของเขา ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของตัวเอง เงาเล็กๆวิ่งผ่านกลางป่าหลังบ้านพัง ดวงตาเย็นเยือกมองเขาจากมุมหนึ่ง แต่เมื่อเขาหันไปมองตรงๆ ก็ไม่พบใคร หัวใจเขาเต้นรัว เหงื่อไหลเต็มหลัง และความคิดเริ่มวนกลับไปยังทุกการกระทำที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เขาเคยคิดว่าเป็นผู้ชนะ แต่วันนี้ ผู้ชนะไม่มีอยู่จริง ร่างเล็กๆที่เห็นแวบเดียว ไม่ใช่ผีหรือสิ่งลี้ลับธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของอดีตที่ไม่เคยลบเลือน สัญลักษณ์ของทุกชีวิตที่เขาเคยทำร้าย เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนหมู่บ้านทั้งหมดกำลังจ้องเขาอยู่ และในใจของเขา ความเข้าใจอันหนาวเหน็บเกิดขึ้น จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้ เหลือเพียงความทรงจำ และเสียงของอดีตที่ไม่อาจลบเลือน เขาก้าวออกจากหมู่บ้าน แต่สายตาเขายังคงมองกลับไป รู้ดีว่า ไม่ว่ากี่ปีผ่านไป สิ่งที่เขาทำไว้ จะตามหลอกหลอนเขา จนกว่าเขาจะยอมเผชิญหน้าและเรียนรู้ที่จะชดใช้ และในความมืดของป่าค่ำคืนนี้ เสียงลมพัดพาความว่างเปล่า แต่บางที บางทีเขาไม่ได้เดินออกจากหมู่บ้านเพียงลำพัง เขาก้าวออกจากหมู่บ้าน แต่เท้าของเขากลับหยุดชะงัก บางอย่างเรียกเขา เสียงแผ่วเบาเหมือนลมกระซิบ แต่มีน้ำเสียงคุ้นเคยอย่างน่ากลัว เขาหันกลับไปมอง หมู่บ้านร้างยังคงอยู่ บ้านไม้พังใบไม้แห้ง แต่บางสิ่ง บางสิ่งกำลังขยับอยู่ในความมืด ดวงตาเย็นเยือกสะท้อนแสงพระจันทร์ เขาเห็นเงาอีกหลายร่าง ไม่ใช่เพียงร่างเดียวเหมือนก่อนหน้านี้ แต่เหมือนทุกชีวิตที่เคยอยู่ในหมู่บ้าน กลับคืนมาในรูปของเงาและเงาสะท้อน หัวใจเขาเต้นแรง แต่ขากลับไม่ขยับ เสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังรอบตัว และแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้มาก เรียกชื่อเขา ชั่วขณะนั้น เขารู้สึกเหมือนทั้งหมู่บ้านและอดีตทั้งหมดกำลังจ้องเขาอยู่ รอคอยคำตอบ รอคอยการชดใช้ เขายืนอยู่ตรงนั้น กลางความมืด และรู้ว่า การเดินออกจากหมู่บ้านครั้งนี้ ไม่ใช่การหลบหนี แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมา เสียงเรียกชื่อเขาดังก้องขึ้นอีกครั้ง ลมพัดแรงจนใบไม้ร่วงกรอบแกรบเต็มพื้น เขาไม่กล้าหันไปมองทันที แต่หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เมื่อเขาหันไป สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจหยุดชะงัก ร่างเล็กๆไม่ใช่เพียงเงา แต่เป็นภาพสะท้อนของตัวเขาเอง ร่างนั้นสวมชุดเก่าของนักล่าอาณานิคม ดวงตาเย็นยะเยือก และใบหน้าก็เหมือนเขา เหมือนเขาที่ทำร้ายผู้อื่นไปโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับอดีตทั้งหมดของหมู่บ้านกำลังโอบล้อมเขา ทุกการกระทำความโลภความรุนแรง ถูกสะกดกลับมาเป็นเงาเพื่อจ้องเขา เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าติดกับพื้น ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บปวด เขารู้ทันที สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่เพียงอดีตของหมู่บ้าน แต่นี่คือการชำระบัญชีของอดีตตัวเอง และในความเงียบมืดสนิท ร่างสะท้อนของเขาก้าวเข้ามาใกล้ พร้อมกับรอยยิ้มเย็นชาที่สะกดทุกความกล้า เขารู้ว่า จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่า ความทรงจำที่ไม่อาจลบ และบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ทันใดนั้น ทุกอย่างหายวับไปในความมืด แต่เสียงหัวเราะแผ่วเบายังคงก้องอยู่ในใจเขา และเขารู้ว่า ไม่มีทางหนีอดีตได้อีกต่อไป เขาหอบหายใจแรง ทุกครั้งที่ลมพัด เหมือนเสียงกระซิบของอดีตดังใกล้เข้ามา ร่างสะท้อนของเขายังยืนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ มันเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ดึงให้เขาก้าวเข้าไปใกล้หมู่บ้าน ราวกับหมู่บ้านเองกำลังเรียกเขากลับ ทุกเส้นทางที่เขาเดินออก กลับกลายเป็นทางวนซ้ำ ไม่มีทางออกจริงๆ ร่างสะท้อนนั้นยกมือขึ้น และในแสงจันทร์ เขาเห็นเงามืดที่คล้ายมือหลายคู่โอบรอบเขา ทุกเสียงหัวเราะทุกเสียงคร่ำครวญ ดังขึ้นพร้อมกันจนหัวเขาแทบระเบิด ทันใดนั้น หมู่บ้านทั้งหมดสั่นไหว ฝุ่นและใบไม้พัดขึ้นเป็นวงวน ร่างสะท้อนของเขาเริ่มรวมตัวกับเงารอบตัว เหมือนอดีตทั้งหมดกำลังกลืนกินเขาเข้าไป เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก เพียงลมหายใจติดขัดและหัวใจที่เต้นรัว และแล้ว ทุกอย่างหยุดนิ่งชั่วพริบตา หมู่บ้านกลับมาเป็นความว่างเปล่า บ้านไม้พังใบไม้แห้ง ไม่มีร่างสะท้อน ไม่มีเสียงหัวเราะ แต่เขารู้ ลึกลงไปในใจ ว่ามันยังอยู่ รอคอยให้เขากลับไปอีกครั้ง และรอคอยผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับอดีตของตนเอง เขายืนอยู่กลางหมู่บ้านร้าง ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังไม่หายไป เหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นกำลังจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเขา ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เสียงขูดที่เขาเคยได้ยินดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากทุกทิศทาง เหมือนสิ่งมีชีวิตหลายร่างซ่อนตัวอยู่รอบตัวเขา เขาหันไปมองรอบๆ และเห็นเงาเล็กๆคล้ายเด็กๆ เดินวนรอบหมู่บ้าน แต่พวกมันไม่ใช่เด็กจริงๆ ดวงตาวาววับเย็นยะเยือก เหมือนสะท้อนความผิดของอดีตทั้งหมด ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้และฝุ่นลอยขึ้นเป็นวงกลม เสียงหัวเราะและเสียงคร่ำครวญดังผสมกัน หัวใจเขาเต้นแรง และเขารู้ทันที ว่าตัวเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ร่างสะท้อนของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ได้ยืนอยู่ข้างหน้า มันอยู่ด้านหลังหัวใจเขา และเขารู้สึกถึงแรงดึงที่มองไม่เห็น ดึงเขากลับเข้าไปในหมู่บ้าน เขาพยายามถอย แต่เท้าติดกับพื้น ทุกฝีเท้ากลายเป็นกับดัก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเสียงลมหายใจของร่างสะท้อนนั้น เหมือนสะท้อนทุกความผิดของเขากลับมา ทันใดนั้น แสงจันทร์สาดส่องลงมาจากต้นไม้ใหญ่ และเขาเห็น ทุกสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีต เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้เป็นผู้สร้าง เขาเป็นผู้ถูกตัดสิน เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ หมู่บ้านร้างกลับคืนสู่ความสงบ บ้านไม้พังใบไม้แห้งและฝุ่นเก่าที่ปลิวตามลม ร่างสะท้อนและเงาในอดีตทั้งหมดหายไป แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงอยู่ในอกเขา เหมือนทุกการกระทำที่ผ่านมา กำลังสะท้อนกลับมาให้เขาเรียนรู้ เขาค่อยๆเดินออกจากหมู่บ้าน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง และในความเงียบของค่ำคืน เขาเริ่มเข้าใจ จากที่เคยเป็นนักล่าอาณานิคม วันนี้ สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความรุ่งเรืองหรือทรัพย์สมบัติ แต่เป็นความว่างเปล่า และบทเรียนแห่งอดีต เขาหยุดมองกลับไป หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต ตอนนี้กลับเป็นเพียงภาพความทรงจำ เงาและเสียงที่เตือนเขาว่า ทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอ และขณะที่เขาก้าวออกไปจากความมืด หัวใจเริ่มสงบลงเล็กน้อย รู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับอดีต คือก้าวแรกสู่การเยียวยา และการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จากนักล่าที่เคยไร้ความปราณี วันนี้ เหลือเพียงคนหนึ่งที่เรียนรู้ ยอมรับและพร้อมเดินหน้าต่อไป พร้อมที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก